ครับ
ตระกูลเดียวก็ยายทวนเป็นน้อง
วันนี้
อ๋อ
พ่อ
วัน
เป็น
ยายทวน
นี้
ยายเป็นพี่น้องกันแท้ๆเลยใช่ไหมครับ
ช่างเติ้ลกำลังตัดผม
จ้าแต่แต่
มีคุณยายหงวน
พ่อยายทวนน่ะเป็นพี่ชายแม่
ครับมีคุณยายหงวนพาหลานมาตัดทรงผมทรงซามูไรแปลงร่างเป็นดาวอังคารนะครับนี่ นี่ครับทรงซามูไรแปลงร่างเป็นดาวอังคารโหม่งโลก
เออที่ได้ไปโรงเรียนวันจันทร์นี่วันนี้
ครับ ดูครับนั่งเฉยๆครับ นั่งเฉยๆเออ ทรงนี้เป็นทรงดาวอังคารโหม่งโลก แล้วก็แปลงร่างด้วยซามูไรญี่ปุ่น ดูดูทรงเขาตัดนะครับนี่ เขาจะแปลงร่างเป็นซามูไรญี่ปุ่น อันนี้คือทรงซามูไรญี่ปุ่นใช้เบอร์หนึ่งเป็นตัวตัดด้านบนอย่างนี้ครับ ตัดไปแล้วแล้วเขาจะมาทำเป็น ซามูไรแปลงร่างเป็นดาวอังคารโหม่งโลกดูนะครับเนี่ย เด็กคนนี้เขาจะไปเข้าโรงเรียนอนุบาล ดาวอังคารโหม่งโลกเขาทำอย่างนี้ครับนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
เดี๋ยวก็ที่มาบอกที่มาวันเดือนเกิดมัน
นี่ครับทรงดาวอังคารโหม่งโลกนะ
มันเกิดเดือนกรกฎาคม
ครับเนี่ย
เออเขาบอกว่าแม่ติด
อ่า
ไป
ปึ๊บ
เดือนเกิด แต่ว่าจะถึงมาไม่มา
นี่ครับดาวอังคารโหม่งโลกดาวอังคารนี่มันจะมาแบบนี้เลยครับมัน มันตกมาจากฟากฟ้านั่นจากกาแล็กซี่นั่นมันลงมามาชนกับโลก แล้วมันก็จะมาเป็นแบบนี้
มันเป็น คนนางทอมแหละ
นะ
ทำงานอยู่ อยู่ตรง
นั่งเฉยๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวตาทำให้แป๊บเดียวครับดาวอังคารเนี่ยมันตัดยาก ดูนะครับ อืม ดาวอังคารโหม่งโลก อืม
วางมาวางแม่เดือนก็บอกว่า ที่แกงเป็น
นี่ครับ ยายก็ชอบแบบนี้ครับ
เป็นนางเทียนแม่ว่ะ โอ้ยที่เป็นนางเทียนก็ที่เป็นผู้หญิงว่ามันว่า เป็นเนาะว่าเขา
อืม
น่าจะเป็นแนวทอมแล้วอย่างนั้น
อืม
ก็นั่นแหละดิ
แนวทอม ไม่ไม่มองไม่มองชายแน่นอนอย่างนี้
อืม นี่ครับทรง
มองใครก็เป็นก็ยายก็เป็นว่าใคร
ก็บ้านเรา ย้อนเป็นทอมไปดิ ทอมไปทอมมาแบบ เลยได้ผัว
นี่ครับ
ได้สองเหรียญ
โอ้คนไหนวะ
น้องเมียก็บ้าน
โอ้ โอ้กระบันน้องปื้อนี่ นี่ครับดาวอังคารโหม่งโลก เพราะว่าเป็นทรงซามูไรแปลงร่าง
เอา เอาไว้แบบนี้นะเนาะ
ครับอันนี้ทรงดาวอังคารโหม่งโลกอันนั้น skinhead เบอร์หกเบอร์ห้านะครับ
วานยัง ใช้ หน้าเนี่ยยังว่าว่าโอ้ไทย
นี่
ไป
นี่
เออ ไปแข่งตรงงานได้ได้
นี่ ทรงดาวอังคารโหม่งโลก
ยกนายมันเลย
ชื่อจริงชื่อทรงเขาว่าซามูไรแปลงร่างเวลาตัดก็ทำอย่างนี้
ก็เป็นหญิงเขามีขายอยู่เบิด เอาไว้ให้ เดี๋ยวเขาจีดาแม่
ตัดด้านบนก่อน
ไว้ให้ลูก
ตัดด้านบนก่อนอย่างนี้
ทำมาหากินได้
แล้วคนนี้เขามาตัด skinhead เบอร์หกเขาก็ไปแล้วเขาหลานนี่เขาตัดทรงดาวอังคารโหม่งโลก ครับ
เป็นจึงแบ่งนามันขายหรอกมันยังบอกว่า
ทรงนี้แหละครับเนี่ย คนมาตัดนี้ก็เด็กประมาณสามปีสี่ปีแหละครับเข้าอนุบาลแต่แม่ก็ชอบครับโรงเรียนบ้านดงก็อนุญาตให้เด็กตัดทรงแปลกประหลาดได้ครับ
แม่เอาไว้แค่นั้นก็ฉันก็จะพูดบอลหลันปลา
นี่คนนี้ครับเนี่ย ครับขอบคุณมากนะครับชาวเน็ตครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับทรงดาวอังคารโหม่งโลกผมตัดให้ดูด้านหลัง ด้านหน้า ด้านนี้อย่างนี้นี่ดาวอังคารมันจะตกลงมาตรงนี้แล้วมันก็แหว่งมาตรงนี้แล้วมันก็ลงมานี่ ตรงนี้เราก็แต่งเพราะเด็กมันจะนั่งไม่เฉย
แล้วก็ไม่ตัดผมลูกสองไม่ต้องเอา
เด็กมันจะนั่งไม่เฉย ครับนี่
เอาตังค์มาให้อาจารย์น้อย
ครับ นี่ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับสวัสดี